สวัสดีทุกคนครับผม มื้อนี้มีโอกาสได้มาบ้านดอนปะทาย อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลครับผม มาเบิ่งเขาเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้า โมจิไข่ครับผม ครับ เขาเลี้ยงไว้หลายครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ พร้อมฟักไข่แล้วครับ นี่ครับ เลี้ยงไว้ประมาณ 2 ขีดครับ นี่ทั้งตัวน้อยก็มีครับ ตัวน้อยนี่ขีดหนึ่งครับ เต็มเลยครับ ลูกกำลังหลายๆ ครับ กำลังกินหญ้าแซ่บๆ นะครับ หลายแฮงครับ
จักขีดแล้วนี่กรง
เลยมาเบิ่งเขาครับ เขาเลี้ยงไว้ในตัวหมู่บ้านครับผม นี่ครับ กำลังวางไข่ครับผม นะครับ หลายๆ ครับ ผู้ใดอยากเลี้ยงอยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งได้เด้อครับ อยู่อำเภอม่วงครับผม บ้านดอนปะทายครับ นี่ก็มาศึกษาเบิ่งเด้อครับ เป็นตัวอย่างเพื่อสิได้เลี้ยงขยายต่อไปครับผม ว่าเป็นแนวใดเนาะครับเนาะ
โอ้ นั่นแหละ